สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะ BMW 650 gt คันนี้นะคะ เข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ four in one ห้าสิบ วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์พร้อมกับวันนี้ค่ะ ลูกค้ามาใส่กล่อง
ซูเปอร์สปาร์ค
ค่ะ
นะครับผมตัวนี้นะครับผมเช็คสถานะของแบตเตอรี่นะครับผม
ไปด้วย
สิบสอง โวลต์นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ
อือหือ
ครับ
เต็มร้อย
โอเคนี่นะครับผมโอเคตอนนี้สองล้านไมโครฟารัดนะครับผมไปไปดูที่อันนี้ต่อเลย
ยี่สิบล้านไม่ใช่เหรอ
เออยี่สิบล้านถึงไป
ยี่สิบล้านไมโครฟารัดค่ะ และนี้ค่ะ ไฟสีขาวค่ะ ครึ่งขาวครึ่งเหลืองนะคะ
ไฟสูงได้นะครับผมสเต็ปนี้เลย
นี่ สามารถพักไฟสูงได้อีก step หนึ่ง
เก็บงานประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับดีเลย์อยู่นี่นะครับกล่องควบคุมอยู่นี่นะครับ แล้วก็กล่อง balance ไฟเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะครับนี่นะครับแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับ
อืม อืม
รับ บี เอ็ม เนี่ยต้องเก็บตรงนี้นะครับผมโอเค
นี่พร้อมโปรโมชั่นแฟร์ปะ
โปรโมชั่นแต่ใช่ใช่ใช่
อ่า พร้อมกับวันนี้ค่ะเอ่อ
มา <laughs> ที่จับมือถือ
ใช่ นี่ตัวนี้เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้ กล่องเรียงกระแสไฟแบบนี้ ขอให้ติดต่อขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ สวัสดีค่ะ